ครับผม
สวัสดีครับ
พบเรานะครับผมโฟร์ฟัน
โมไปเรื่อย ว้าวว้าว เป็นแมวอะ วันนี้ฮะ
ครับ
เรากลับมาในรูปแบบใหม่
รูปแบบใหม่ยังไง
ที่ไม่เห็นหน้าพวกเรา
คุณทำอย่างนี้ได้อย่างไร
หลบหน้าหลบตาได้ยังไง
ครับ
ต้องบอกว่าช่วงนี้เติมหนักไปหน่อยเบ้าตาครับ
ไม่อยากถ่าย
วันนี้ฮะเรากลับมาในเรื่องเกี่ยวกับการรวบรวมไว้ไหมอะ
รวบรวมเกี่ยวกับเกม มาสไรเดอร์
โอ้โหเป็นตำนานเลยตั้งแต่อดีตเลย
ตำนานยังไง
ตำนานเพราะว่ามันละเอียด
เออเออ
นี่มุกนี้ตั้งแต่พระเจ้าสามหำเลย
สามหำเลย
เพื่อไม่การเสียเวลาเราไปดูดีกว่ากับตำนานเกม Mask Rider เรามาเริ่มกันในปี
ไรเดอร์
หนึ่งเก้าแปดแปด กันดีกว่านะฮะมาเริ่มต้นกันด้วยเกม
ครับ
Kamen Rider Black Tiger Shadow Moon ว้า
ในเครื่อง เอ็น อี เอส
โอ้โห
เป็นเครื่องรุ่นเก่าเลย
ใช่ครับผม
ซึ่งทุกคนเห็นแล้วว่ามันเป็นเกมที่ตะลุยด่านซึ่งคนเฒ่าคนแก่เนี่ยอาจจะเคยเล่นเกมนี้มาก่อน
แต่เราไม่เคย
ทำไมถึงไม่เคย
เพราะว่าเรายังหนุ่มอยู่หนังกระปกยังไม่ยาน
ครับ ครับ
ในปีเดียวกันครับผมเราก็จะเจอกับเกม Kamen Rider Club นั่นเองก็อยู่ในเครื่องเกม เอ็น ดี เอส เหมือนเช่นเคย
เขาเรียกว่าเป็นเกมตะลุยด่าน
แล้ว
คล้ายๆกับมาริโอ
เพราะว่าตัวละครมันจะน่ารักขึ้น
น่ารักยังไง
น่ารักเพราะว่าเป็นกลมๆไงเหมาะกับทุกเพศทุกวัยจริงๆต่อมาในปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เนี่ยจะเป็นเกม
ครับ
เอส ดี Hero Shogensen Tose Aku on Gundam นั่นเอง
ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เครื่องเกม เอ็น ดี เอสเป็นเครื่องเกมรุ่นเก่าเลยแต่แนวนี้จะเป็นแนว
ครับผม ใช่ฮะ
อาร์ พี จี
โอ้โห
เป็นแนวตะลุยด่านไปเรื่อยๆซึ่งแน่นอนว่าคนรุ่นเก่าเนี่ยน่าจะเคยเล่น
ตามบทสคริปต์ไป แต่พวกเราไม่เคยเล่น
ครับต่อไปเลย
มาฮะเรามาต่อกันในปี หนึ่งเก้าเก้าสาม ดีกว่าฮะเป็นเกม
ครับ
Kamen Rider เอส เอ็น อี เอส
ซึ่งเป็นเกมแนวตะลุยด่าน
ใช่ฮะ
ตะลุยด่านแบบเป็นเนื้อเรื่องย่อด้วย
แล้วก็แมปเนี่ยจะขยายกว้างขึ้น
สวยและงดงามยิ่งกว่าเดิม
ใช่ครับผม
งามใช่ไหม
งามครับผม
ครับ
อ่าต่อมานะครับในปี หนึ่งเก้าเก้าสาม เช่นเดียวกันนะฮะ
ครับ
จะมีเกม Kamen Rider เอส ดี Totetsu Geki Rider Machine นั่นเอง
อือหือ
เป็นเกมแนวแข่งรถจากเครื่องเกม
เอส เอ็น อี เอส ครับผมใช่ครับเป็นแนวแข่งรถเลยเป็นการแข่งรถระหว่างไรเดอร์กับพวกปีศาจ
โอ้โหแม่ ใช่ฮะ เอามาชนแบบตุ้มตามตุ้มตามกันเลยทีเดียว
อร่อยไหม
อร่อยครับเพราะว่าตอนนั้นผมกินโกโก้ปั่นด้วยโอ้โห
<laughs> เราเล่นเกมไปด้วย
ใช่ครับผม
โอ้มึงคงเกิดทันนะปีเก้าสามเนี่ย
มาฮะในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ ฮะ
ครับ
เราก็จะเจอกับเกม The Masked Rider Kamen Rider แซด โอ นะฮะ
จากเครื่อง Sega ซี ดี
ครับผม
แนวเกมนี้จะเป็นเกี่ยวกับเนื้อเรื่องเลยเนื้อเรื่องของ
ใช่ฮะ
Kamen Rider แซด โอเป็นเล่นตามฉากไง
ใช่ฮะ เราก็กดไปตามฉากให้เขาบอก
ใช่มันจะมีปุ่มให้กดก็กดไปตามฉากก็ไหลไปตามเนื้อเรื่องไป
แล้วก็ไหลปลืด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 ไป
อะไรปื๊ดอะไรมึง
มันไหลลื่นเนี่ย
อ๋อ
อ่
นะฮะ
มาทิ้งช่วงกันในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด กันเลยทีเดียวนะฮะเกมนี้ก็คือเกม
ครับ
Kamen Rider Ichigo นั่นเอง
ในเครื่อง พี เอส วัน หรือว่า PlayStation วัน นั่นเอง
หลายคนก็เกิดทันกันแล้ว
เป็นเกมแนวคล้ายๆกับแนว Street Fighter
เป็นแบบว่า ทู ดี เลย
เป็นแนวต่อสู้กัน
ใช่ครับผม
ต่อสู้กันมันมาก ซึ่งเล่นสองคนเนี่ยจะมันกว่านี้ แล้วก็มีแบบแนวแบบตะลุยด่านด้วย
ตะลุยด่านเป็นแต่ละฉากแต่ละตอนไปสู้กับ
ใช่ครับคุณแจ๊คครับ
ปีศาจช็อกเกอร์ไป
โอ้
โอ้โห
ย
มาต่อกันในปี สองพัน เลยครับคุณมอสนะเป็นเกม
ครับ
Kamen Rider วี ทรี นั่นเองหรือว่า วี สาม
โอ้โห จากเครื่อง พี เอส วัน หรือว่า PlayStation วัน นั่นเอง
สานต่อความสำเร็จมาเลย
คือสำเร็จมาก เป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะมันมาก หลายคนคงจะเคยเล่นกันดี
เป็นเกมที่ดังของ เพย์ วัน เลยก็ว่าได้
เป็นดังในสมัยนั้นเลย
ใช่ฮะ
ด่านแต่ละด่านเนี่ยค่อนข้างที่จะยาก และค่อนข้างที่จะฮิตพอสมควรในยุคยุคนั้นนะ
มาในปี สองพัน เช่นเดียวกันฮะเป็นเกม
ครับ
Kamen Rider ยุคใหม่ ก็คือเกม Kamen Rider Kuuga นั่นเอง
โอ้โห มาในเครื่อง พี เอส วัน หรือว่า PlayStation วัน เหมือนเดิมเลย
ครับผม
สานต่อความสำเร็จจากเกมที่แล้ว คราวนี้จะเป็นเกมยุคใหม่บ้าง
Kamen Rider เราจะเปลี่ยนสีได้ด้วย
เออ
และมีอาวุธด้วย
อาวุธประจำตัวประจำกาย
ใช่ครับผม
ต่อสู้กับกูรันจิ
แต่ต่อสู้กันเป็นแต่ละตอนแต่ละฉากไปเหมือนเดิม
โอ้โห ถือว่าโหดมันฮา
ใช่ครับผม มาในปี สองพันหนึ่ง ฮะ Kamen Rider Agito นั่นเอง
ครับ ในเครื่อง พี เอส วัน
เช่นเคย
เป็นเกมสานต่อจาก part ที่แล้วเลย
ใช่ครับผม
ซึ่งเป็นเกมคล้ายๆกับเป็นแนวเดียวกัน
แต่ละตอนเนี่ยมันก็จะเป็นเห็นเนื้อเรื่องด้วย
เออ เขาว่าง่ายคือเล่นไปตามฉาก
ใช่ครับผม
แล้วก็มีไรเดอร์เพิ่มขึ้นมาด้วย
มีโหมดแบบว่าลุมสัตว์ประหลาดกันด้วยโอ้โห
โอ้โหถือว่าโหดร้ายมาก
และทารุณด้วย
โหดร้ายยังไงอะ
มันสนุกมาก
ครับ
แล้วก็อยู่ในปี สองพันหนึ่ง อีกเช่นเคย
ครับ
เป็นเกม Kamen Rider Bike Race นั่นเอง
จากเครื่อง พี เอส วัน เหมือนเดิม
ครับ
เป็นเกมแนวแข่งรถ
จับ Kamen Rider มาแข่งรถบ้าง
เออ แต่เกมนี้ค่อนข้างที่จะฮิตมากในสมัยก่อน
ครับผม
สมัยก่อนนั้นเนี่ยแนวแข่งรถเนี่ยกำลังนิยมเลย
แล้วก็ฉากก็ดูสวยงาม
ก็ก็เลยลองเอาไรเดอร์เนี่ยมาลองแข่งรถดูบ้างดิ
ครับผม
ลองดูซิว่ามันจะขายได้ไหม
เออ
แล้วสรุปมันขายได้ไหม
ได้นิดนึง
นิดนึง
ครับผม อ่ะ เราก็อยู่กันในปี สองพันหนึ่ง ฮะ
ครับ
เกมนี้ก็คือเกม Kamen Rider Agito and Kuuga Wild Battle นั่นเอง
อันนี้เป็นการปะทะกันเลยระหว่างคาเมนไรเดอร์อากิโตะกับคาเมนไรเดอร์คูกะ
ครับผม อ่ะฮะ
ลองดูซิว่ามันจะขายได้ไหม
ใช่ฮะ เอามาแบบรวมกันดูสิ
แล้วมันขายได้ไหม
มันก็ค่อนข้างที่จะขายได้อยู่
นิดนึงแต่ว่าก็เจ๊งไปตามระเบียบ
นิดนึง ครับผม มาถึงในปี สองพันสอง กันบ้าง
ครับ
เกม Kamen Rider Ryuki กันดีกว่า
ในเครื่อง พี เอส วันเหมือนเดิม
ครับผม
แต่ว่าคราวนี้จะเป็นแนวไพ่บ้าง
ใช่ฮะ
เลือกไพ่มาแล้วก็ใช้ท่าต่างๆ
ใช่ อาวุธเนี่ยมันจะอยู่ที่การ์ด
ใช่
แล้วก็ต่อเป็นโหมดในเรื่องไง
ใช่
เราต่อสู้กันตัวนี้ตัวนี้แล้วก็เพื่อจะไปเก็บตัวละครลับ โอ้โห
ใช่
เป็นเกมที่ทุกคนชื่นชอบมากโดยเฉพาะตัวผม
ใช่
มาในปี สองพันสาม กันด้วยดีกว่า
ครับ
เรามาอยู่กับ Kamen Rider เด็กเส้นของเราเลย
ก็คือ
Kamen Rider Fight ห้า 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 นั่นเอง
ในเครื่อง พี เอส ทู
โอ้โห ใหม่มาแล้ว
อันนี้คืออัปเกรดใหม่ทีหนึ่งแล้วเป็นเกมที่ยอดขายดีที่สุดเลย
ภาพนี่สวยงามแล้วก็ต่อสู้กันแบบเมามันมาก
มันยังไง
มันเพราะว่าตอนเวลาใช้ท่าไม่ตายต้องรัวปุ่มไง ยิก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 เลยอ่ะ
ใช่ มาแข่งกันไง เราเล่นสองคนยิ่งมันเข้ามาใหญ่
โอ้โห สุดยอด
สุดยอดเลยใช่ไหม
ครับผม
ครับ
มาในปี สองพันสาม กันดีกว่า
ครับ
น่าจะเป็นเกมแนวใหม่ของ Kamen Rider เลยก็คือ Kamen Rider Sekai no Geifu ในปีสองพันสาม
ก็คือ
นั่นเอง
ในเครื่อง พี เอส ทู
ครับผม
แล้วไม่รู้ว่าเกมแนวนี้มันคือเกมแนวอะไรกันแน่
ใช่ครับผม
แล้วมันต้องการอะไรกันแน่
หน้าปกเนี่ยโห น่าจะดึงดูดแต่พอเข้าไปเนี่ยมันเป็นตัวลุยด่านแบบเหมือนกับเราเป็นนักสืบอะไรสักอย่างหนึ่งอะ
แล้วตัวอักษรมันก็เป็นภาษาญี่ปุ่นด้วยคิดว่ากูจะรู้เรื่องไหม
คือเล่นวกไปวนมาโอ้โห ยากมาก งงมาก
แล้วไม่รู้ว่ามันจะสื่อถึงอะไร
ใช่ฮะ ถ้ามันเป็นภาษาอังกฤษมันน่าจะดีกว่านี้แน่นอน
เออนะให้คนรู้เรื่องบ้าง
ครับผมถัดมาในปี สองพันสี่ ดีกว่า กับ Kamen Rider ตัวนี้เลยก็คือเกม Kamen Rider Blade ของเรานั่นเอง
ในเครื่อง พี เอส ทู
ครับผม
สานต่อจากริวคิเลยที่เป็นไพ่คราวนี้ก็จะเป็นไพ่เหมือนกันแต่ว่าแนวเกมต่างๆเนี่ยมันจะง่ายขึ้น
ครับผม ลักษณะการต่อสู้ก็จะคล้ายๆไฟท์
เออ
ผสมกัน แต่อันนี้เวลาเราใช้ท่าไม้ตายเราไม่ต้องมายิกยิกยิกแล้วเราแค่เดาตัวไว้ว่าเพื่อเราจะกดตัวอะไร
เออ เออ
ถ้าเกิดกดตรงกันเราสามารถกันได้
โอ้โห
อะไรอย่างนี้
ถือว่าค่อนข้างจะมันพอสมควร
มันมากฮะ มาในปี สองพันห้า ดีกว่ากับเกม Kamen Rider ตัวนี้
ครับ
ก็คือ Kamen Rider Hibiki
ในเครื่อง พี เอส ทู เหมือนเดิมแต่ว่าภาพในเกมเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยมาก
ครับผม สวยงามยิ่งขึ้น
แล้วก็อัปเกรดฉากแต่ละฉากเนี่ยค่อนข้างที่จะงดงามอ่ะ
ใช่ แล้วก็ต่อสู้ในกระบวนท่าของฮิบิกิด้วย
ต่อสู้แบบตีกลองเนี่ยเอฟเฟกต์แบบว่าโอ้โหอลังการงานสร้างเหลือเกิน
อ่ะ ใช่ใช่ครับผม
อร่อยไหม
ก็อร่อยดีเพราะว่าผมกินแคมปัสอยู่
ครับ
สนใจเป็นโฆษณาได้
เฮ้ย
มาอยู่กันในปี สองพันหก บ้างดีกว่าฮะ
ครับ
กับเกม Kamen Rider Kabuto นั่นเอง
โอ้โหในเครื่อง พี เอส ทู เลยเกมแนวนี้จะเป็นเกมแนวใหม่เลยลองดูซิว่ามันจะขายได้ไหม
ครับผม มุมมองเป็นมุมมองหมดกว้าง
ที่พิเศษในเกมนี้ก็คือมันสามารถเล่นได้หลายคนสามารถเล่นได้ถึงสี่คนเลยทีเดียวเชียว
ใช่ เราคือเล่นด้วยกันแบบมันมากเลย แล้วเวลาแบบพ็อกอัพอะไรอย่างเงี้ยชอบ
ภาพมันจะช้าไงแล้วคนอื่นก็จะเหนื่อยไปด้วยไฮเปอร์คาบุโตะแม่โคตรขี้โกงเลยถือว่าเกมเกมที่มันมาก
ใช่ แต่ละด่านค่อนข้างที่จะสนุกต้องลองไปเล่นดูอ่ะฮะ เรามาในปี สองพันเก้า มางดีกว่า
ครับ
กับ Kamen Rider ตัวนี้ไม่รู้ว่าหลายคนเคยดูไหม ก็คือเกม Kamen Rider Dragon Knight นั่นเอง
ในเครื่อง ดี เอส หรือว่า Wii นั่นเองจากประเทศอเมริกา
ครับผม ใช่ฮะ
ซึ่งแนวนี้จะคล้ายๆกับแนว Street Fighter ซึ่งยึดหลักแนวเดิมเลยเอฟเฟกต์ค่อนข้างที่จะอลังการงานสร้างพอสมควรเพราะว่าเป็นของอเมริกาฉาย
เพราะตอนนั้นเขาเอาริวคิมาฉายเป็น Dragon Knight พอดีไงก็เลยสร้างเกมนี้ขึ้นมาอ่า
เหมือนก็อัปเกรดริวคิครั้งที่แล้วเนี่ยให้มันดียิ่งขึ้นภาพก็สวยงามยิ่งขึ้น
ครับ ครับต้องลองไปเล่นดู เราอยู่ในปี สองพันเก้า เหมือนเดิมฮะแต่อันนี้เป็นเกมรวม
ครับ
Kamen Rider เลยก็คือ Kamen Rider Climax Hero นั่นเอง
จากเครื่อง พี เอส ทู เหมือนเดิมเป็นเกมต่อสู้กันสองคนแต่ว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งที่พิเศษหน่อยเพราะว่ามีหลายด่านให้เลือก
ฮะ เพราะว่า แล้วก็รวมไรเดอร์มาอยู่ในเกมเกมเดียวด้วย
โอ้โหซึ่งเป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะขายดีมากในสมัยก่อน
น่าจะเป็นเกมบุกเบิกรวมฮีโร่เลย จึงทำให้ต้องมีภาคต่อๆมา
อ่า ครับ
ในปี สองพันเก้า ฮะ สานต่อความสำเร็จมาเลย
ก็คือ
เกม Kamen Rider Climax Hero Double นั่นเอง ซึ่งมันจะเพิ่ม Kamen Rider Double ขึ้นมา
จากเครื่อง Wii
ใช่ฮะ
ซึ่งภาคนี้จะมีการอัปเกรดร่างต่างๆของไรเดอร์ด้วย
ใช่
ซึ่งเป็นร่างสุดยอดของไรเดอร์มาตีกัน
แต่ว่า pattern น่ะก็จะคล้ายๆภาคที่แล้ว
เออ
อ่า ความสนุกสนานเหมือนเดิม แต่เพิ่มตัวละครใหม่ๆเข้ามา
เออใช่
มาในปี สองพันสิบเอ็ด เลยฮะคุณมอสฮะเกมนี้จะเป็นเกม
ครับ
All Kamen Rider Rider Generation นั่นเอง
จากเครื่อง Nintendo ดี เอส เราลองจับไรเดอร์เนี่ยมาลองตะลุยด่านกันบ้าง
เอาคล้ายๆแบบมาริโอดูบ้าง
ตัวเล็กน่ารักกระโดดไปกระโดดมา
ครับผม ใช่
ลองดูซิว่าเกมจะขายได้ไหม
ครับผม
ภาพค่อนข้างจะสวยงาม
ตอนนั้นเนี่ยคือ Nintendo ดี เอส กำลังมาแรงด้วยไง
เออก็เลยจับซะหน่อยอะ
ก็เล่นกันเพลินๆได้
ครับ
ปี สองพันสิบสอง ฮะ สานต่อจากอันที่แล้วนั่นเอง
ก็คือ
เกม All Kamen Rider Rider Generation สอง พันสิบสอง
จากเครื่อง Nintendo ดี เอส แล้วก็
แล้ว
พี เอส พี
ครับผม
สานต่อจากเกมที่แล้วเลย เกมที่แล้วมันขายได้ไง
ครับผม
ซึ่งครั้งนี้เนี่ยเขากลับมากับไรเดอร์อีกตัวหนึ่ง
ครับผม
เพิ่มเติมมาเขาได้เล่นเป็นทีมบ้าง ภาพก็สวยแล้ว
อ่าฮะ
เนื้อเรื่องก็มันอีก
โอ้โห
โอ้ซึ่งเหมาะกับทุกคนทุกเพศทุกวัยเลย
ครับผมปี สองพันสิบสอง ฮะเกมที่มีชื่อว่า
ครับ
Great Battle Full Blaze นั่นเอง
จากเครื่อง พี เอส พีเป็นเกมแนวรวมเลย
ครับผม ครับ
รวมสายโทคุ เราลองมาสู้กับสัตว์ประหลาดดูซิมีแนวอุลตร้าแมนบ้างไรเดอร์บ้าง
อืม ใช่ กันดั้ม
กันดั้มบ้าง
โอ้โห
โอ้โห ถือว่าหลากหลายแนวอะ
แล้วก็ต่อสู้ตะลุยด่านเหมือนเช่นเคยนะ
ซึ่งทุกคนอาจจะชอบหลากหลายแนว อาจจะมาเล่นเกมนี้อาจจะไม่เบื่อก็ได้
เหมาะกับเอาไว้ฆ่าเวลา
กับ
ยังอยู่ในปี สองพันสิบสอง ฮะกับเกม Kamen Rider Rider Reboot นั่นเอง
จากระบบ iOS และ Android
มาในแบบว่ามือถืออะไรบ้าง
แต่คราวนี้เราจะเป็นเจ้าของเมือง แล้วก็วางแผนเลยว่าสัตว์ประหลาดมันจะออกมาทางไหนวะ
คือถ้าเกิดเรามีไรเดอร์ตัวไหนเราก็เอามาวาง
เอามาส่งส่งเข้าไปสู้
ส่งเข้าไปครับผม
โอ้โห ถือว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างจะแบบมันอ่ะเหมือนกับเราเป็นเจ้าของเมืองแล้วเราก็คุมเมืองอ่ะ
อ่ะฮะ ใช่ฮะเหมาะกับการแอบเล่นในห้องเรียนอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออแอบเล่นในห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ย
เออแต่ในห้องน้ำนี่ต้องเปิดหนังโป๊แล้ว
<laughs>
เออถัดมาในปี สองพันสิบสาม ฮะ
ครับ
กับเกม Kamen Rider Battle War นั่นเอง
จากเครื่อง พี เอส ที พี เอส โฟร์ พี เอส Vita และ Wii U เป็นเกมตะลุยด่านเลย
ครับผม
มุมมองคล้ายๆกับแนวสามก๊ก
ที่จะมีพวกสัตว์ประหลาดตัวร้ายมาแบบเต็มกันไปหมดเลย
แล้วให้เราเนี่ยมาฟาดฟันกับสัตว์ประหลาดดูตะลุยด่านให้ถึงกับหัวหน้า
ใช่ ใช่ฮะ
โอ้โห ถือว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างจะฉีกไปทุกแนวเลย ฉีกยังไง
ฉีกเพราะว่ามันโดนแรงกระแทกเข้าไป
โอ้โหมันเลยฉีกขาด
ฉีกขาดเหมือนคุณมอสชอบทำให้เด็กฉีกขาด
โอ้โห ชอบทำให้ถุงยางฉีกขาดบ่อยๆ
แล้วก็ไม่รับ
<laughs>
น่าไปหาเล่นกันดูฮะยังอยู่ในปี สองพันสิบสาม ฮะ
ครับ
กับเกมนี้เลย Kamen Rider Break Joker นั่นเอง
จากระบบ iOS และ Android
ครับผมอ่ะ
เป็นเกมแนวแบบตู้เลย
เหมือนกับย่อตู้เนี่ยมาไว้ในโทรศัพท์มือถือเรา
แล้วก็หยอดเงินเข้าไป
อ่ะฮะ
แล้วก็จะได้การ์ดมา เป็นการ์ดเกี่ยวกับไรเดอร์หรือปีศาจ
ใช่ใช่ฮะ
แต่ว่าคราวนี้จะเป็นดาวไง มีสามดาวบ้าง มีห้าดาวบ้าง
มีแบบตัวไหนหายากบ้างอะไรอย่างนี้ใครที่ชอบอะไรที่ลุ้นระทึกเปิดการ์ดอะไรอย่างเงี้ยต้องเกมนี้เลยยังอยู่ในปี
เออ
สองพันสิบสาม ฮะกับเกมแนวตะลุยด่านก็คือ
ครับ
Rider Travel Record นั่นเอง
จากเครื่อง Nintendo ทรี ดี เอส
ครับผม
ซึ่งเป็นเครื่องเกมรุ่นใหม่เลยก็ต้องมีอะไรที่มันน่ารักหน่อย
อ่ะฮะ ใช่ฮะ
แล้วก็เป็นเกมตะลุยด่าน เป็นเนื้อเรื่องเลยซึ่งค่อนข้างที่จะมันแล้วก็สนุกและเพลิดเพลินแน่นอน
อ่า ใช่ฮะ เป็นเกมพกพาเอาไว้เล่นแล้วสนุกมาก
ข้าวดาได้
ฆ่าคุณมอสได้ไหม
ไม่ได้เพราะผมเป็นอันเป็นนอก <laughs>
มาปี สองพันสิบสี่ บ้างดีกว่า
ครับ
กับเกมเกมนี้เลยก็คือเกม Kamen Rider Summon Ride
จากเครื่อง พี เอส ที และ Wii U เป็นเกมแนวตะลุยด่าน
ครับผม ใช่ฮะ
ข้ามมิติไปแต่ละมิติและก็ต่อสู้กับพวกสัตว์ประหลาด
แต่ละด่านที่เราเจอเนี่ยเราต้องพยายามเก็บไอเทมด้วย
โอ้โห
เป็นเกมแบบคล้ายๆแบบแนวเก็บเวลอะไรอย่างเงี้ยเออเก็บไอเทมให้ครบกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราจะได้พลังใหม่มาต่อเร็วๆกับปี
เออ
สองพันสิบสี่ ดีกว่า
ครับ
กับเกม Kamen Rider Battle War
จากเครื่อง พี เอส ที และ Wii U
ครับผม
สานต่อจาก Battle Right War ภาคที่แล้วภาคนี้จะเพิ่มตัวละครที่มากมายกว่าเดิม
ครับผม ใช่ฮะ
และร่างต่างๆ และตัวละครที่ค่อนข้างจะมันพอสมควรมันอ่ะเหมือนสามก๊กอ่ะ
ใช่แต่ว่านานๆไปก็น่าเบื่อเพราะว่าไอ้สัตว์ประหลาดมันมาเยอะเหลือเกิน
อืมมันเยอะจนเยอะจนเลอะเทอะ
ครับผมถัดมาในปี สองพันสิบห้า ฮะ
ครับ
กับเกม Kamen Rider Megatron Smash นั่นเอง
ในระบบ iOS และ Android ในระบบ พี ซี เกมนี้จะเป็นเกมแนววางแผนเลย
ครับผม
ให้เราสุ่มการ์ดมา
ใช่ฮะ อ่า
พอสุ่มการ์ดเราได้ฮีโร่มาเนี่ยเราก็จับฮีโร่เนี้ยมาเลือกแล้วก็ทำการวางแผนว่าใครจะรับหน้าที่ทำอะไร
อ่าฮะ ต่อสู้กับสัตว์ประหลาดในแต่ละด่าน
แล้วก็สัปดาห์ก็จะพุ่งมาหาเราไง แล้วเราก็กดท่าไม่ตายกดอะไรต่าง
โอ้โห แล้วก็ผู้แพ้ผู้แพ้ผู้แพ้แค่นั้นเลย
ๆ ครับ
ยังอยู่ในปี สองพันสิบห้า ฮะ
ครับ
กับเกม Kamen Rider Storm Hero นั่นเอง
ในระบบ iOS และ Android
มือถือเหมือนเดิมอ่ะ
แต่ว่าเขานี่จะใช้นิ้วในการลากลากไรเดอร์เนี่ยไปสู้กับปีศาจตัวไหนก็ได้
เราอยากจะเอาตัวเนี้ยไปประชันกับตัวไหนวางแผนดูซิแล้วก็สู้กันไปเลย
เออ
อ่ะฮะ
ก็จะเป็นเกมค่อนข้างที่จะมันพอสมควรและสนุกเพลิดเพลินแน่นอน
อะไรใช้ความคิดด้วย
โอ้ย
อ่ะยังอยู่ในปี สองพันสิบห้า ฮะ
ครับ
กับเกม Kamen Rider Ghost Game Day ไคกันนั่นเอง
จากเครื่อง Nintendo ทรี ดี เอส
ครับผม
แต่ว่าครั้งนี้จะเป็นการย้อนอดีตหน่อย
อ่ะ
ไปครั้งโบราณเลยเป็นเกมแนวตะลุยด่าน
อ่ะฮะ ของ Mask Rider Ghost
เออ ซึ่งสมัยใหม่เนี่ยภาพก็สวยงามอยู่แล้ว ตัวละครเนี่ยจะน่ารักกว่าเดิม
อ่ะฮะ เพราะว่ามันอยู่ในเครื่อง ทรี ดี เอส ไง
อืมซึ่งสนุกและเพลิดเพลินแน่นอนสำหรับเกมนี้
อืม ฮะ ใช่ครับผมมาในปี สองพันสิบหก เลยนะคุณมอสฮะ
ครับ
ก็คือเกม Kamen Rider Asume นั่นเอง
จากเครื่อง ทรี ดี เอส รวมถึงระบบ Android และ iOS ซึ่งเป็นเกมเกี่ยวกับการใช้ชีวิตประจำวันของไรเดอร์
ใช่ฮะ
ซึ่งค่อนข้างที่จะน่ารักมาก
ว่าเราจะให้ไรเดอร์เนี่ยไปทำอะไรบ้างในแต่ละวันอะไรเงี้ย
เหมาะกับหญิงสาว
ใช่อะไรนี้
สาวอะไร
สาวแหนเออ
เออ
<laughs> พอใจมั้ยยัง <laughs> ยังอยู่ในปี สองพันสิบหก ฮะ
ครับ
กับเกม Kamen Rider Tansen Hero นั่นเอง
จากระบบ iOS และ Android
ใช่ฮะ
แต่การกลับมาครั้งนี้เนี่ยจะเป็นระบบเดิมแต่ว่าเพิ่มฉากถ้าไม่ตายไป
ครับผม
เป็นอะไรที่สนุกสนาน พอเราเล่นเกมไปเนี่ย รู้สึกว่าเราเนี่ยจะอินอยู่ในเกมด้วย
อ่า รับมีตัวละครใหม่ๆอย่าง X-Ray เข้ามาด้วยโอ้โห
โอ้โห
ในปี สองพันสิบหก ฮะกับเกม
ครับ
All Kamen Rider Rider Revolution นั่นเอง
จากเครื่อง Nintendo ทรี ดี เอส นั่นเอง เป็นเกมแนวตะลุยด่าน
อ่ะฮะ ใช่ฮะ
ทำภารกิจตะลุยด่าน แล้วก็ทำภารกิจ
ใช่ฮะ
ซึ่งเป็นเกมค่อนข้างที่จะสนุกและเพลิดเพลินแน่นอน
ไว้ฆ่าเวลาได้เป็นอย่างดีมาอยู่ในปี สองพันสิบหก ฮะ
ครับ
กับเกม Kamen Rider Battle Rush นั่นเอง
จากระบบ Android และระบบ iOS
ในมือถือบ้าง
แต่ครั้งนี้จะเป็นการอัปเกรดตัวละคร อัปเกรดเป็นร่างต่างๆแล้วเอาตัวละครเราเนี่ยไปสู้กับพวกกีกี้หรือว่าสัตว์ประหลาด
ครับผม ในแต่ละด่านไป
โอ้โห ถือว่าตะลุยกันมันน่ะไต่แรงไปเรื่อยๆ
โอ้โห
โอ้ย
ยังอยู่ในปี สองพันสิบหก ฮะกับเกม Kamen Rider Battle War Genesis นั่นเอง
ในเครื่อง พี เอส ซึ่งระบบ พี เอส โฟร์ เนี่ย ตอนนี้กำลังมาใหม่เลยภาพก็สวยแล้ว
ครับผม อ่ะฮะ
แล้วตัวละครนี่ก็ครบถ้วน
ใช่
ร่างต่างๆนี่จัดเต็มแน่นอนแล้วเป็นเกมแนวสามก๊กด้วย
โอ้โห ต่อสู้ตะลุยด่านแนวสามก๊กไป
คือแบบไปได้ทุกพื้นที่เลย
ใช่ฮะถ้าเกิดใครแบบว่าเพิ่งเล่นอาจจะงงๆอื่นๆหน่อยอะไรเงี้ย
เพราะว่าสัตว์ประหลาดมันเยอะพอสมควร
ต้องดูแมปด้วยมาในปี สองพันสิบเจ็ด เลยฮะ
ครับ
กับเกม Kamen Rider City War นั่นเอง
ในระบบ Android และระบบ iOS เป็นแนวเกี่ยวกับการต่อสู้ ระบบ ทรี ดี ต่อสู้กับฉากแต่ละฉากกันไป แต่อัปเกรดตัวละครใหม่ตลอดอะ
ฮะ ใช่ฮะ
สลับระบบ Android และระบบ iOS
เอาแบบว่าไปไหนมาไหนสะดวกอะ
เพราะเป็นระบบออนไลน์ด้วย
ใช่ผมมาสุดท้ายกับในวันนี้ดีกว่า
ครับ
กับในเกมปี สองพันสิบเจ็ด
อืม
ก็คือเกม Kamen Rider Climax Fighter นั่นเอง
จากระบบ พี เอส โฟร์เป็นเกมใหม่ล่าสุดเลย
ครับผม ของพวกไรเดอร์
แต่ว่าคราวนี้จะเป็นคล้ายๆกับแนวคาบูโตะ
โอ้โห
เป็นแนวแบบมุมกว้างหน่อย แล้วมาจับไรเดอร์มาสู้กัน สามารถเล่นออนไลน์ได้ แล้วเล่นสูงสุดได้ถึง สี่ คนด้วยกัน
โอ้โห
ซึ่งฟัดกันมาเมามันมาก
และอันนี้ก็มี Kamen Rider Build ด้วยล่าสุดเลย
เออ ใช่ ใหม่ล่าสุดเขาบอกว่าจะอัปเกรดไปเรื่อยๆด้วย
โอ้โห
ซึ่งน่าสะสมแล้วน่าติดตาม
ก็ไปหาไปเล่นกันได้แล้วกัน
ในเครื่อง พี เอส โฟร์ ก็ขอจบกันไปเท่านี้ดีกว่า ก็เป็นไงกันบ้างของสำหรับตำนานเกม มาสไรเดอร์ ที่เรามาฝากกันในวันนี้ เป็นยังไง
หลายคนก็อาจจะสนุกสนานแล้วอาจจะคิดถึงเกม Master Race เก่าๆที่เคยเล่นถ้ามีอันไหนเพิ่มเติมที่เราตกหล่นไปก็คอมเมนต์ในวิดีโอนี้เหมือนเช่นเคยเลย อยากให้เราทำอะไรก็คอมเมนต์ลงมาถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมครับกดไลค์กด Subscribe ให้พวกเราด้วย
ครับ
และอย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วย
ครับ
อยากติดตามข่าวสารเพิ่มเติมและพูดคุยกับเราไปที่
Facebook Fanpage โฟร์ Fun Studio ของเรานั่นเองนะครับผมมาคุยกับเราแต่เราก็ไม่ตอบทำไมคุณแจ๊คถึงไม่ตอบเขา
เพราะผมเนี่ยกำลังดู Pornhub อยู่
<laughs> แล้วก็ทำกิจกรรมไปด้วย
ใช่ตอนนี้คือจอคอมนี่คือเลอะกาวด้วย
ออกไปซื้อกาวมา
ท้องจากหัวควยผมนี่แหละ <laughs> อ่ะกาวสด มีกลิ่นคราว
<laughs> ทุเรศมาก
วันนี้เขามีฝากละ
ขอตัวลาแต่เท่านี้
บ๊ายบายฮะ
บ๊ายบายผม
어떤 길이라도 같이 걸었으면 해.
눈 앞에 왔잖아. 내가 여기 있잖아.